ไม่น่าเชื่อนะครับ รถ สิบเอ็ด ปีสีเดิมทั้งคันเลย ไม่เคยแกะไม่เคยทำสีเลย กับเจ้า MU Choice ท็อปสุดคันนี้เลยปี สามจุดศูนย์ วี จี เอส Turbo ปี สองพันสิบสอง มาพร้อมฝากระโปรงหน้ามีจมูกเรียบร้อยกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ตัดหมอกไม้คู่หนึ่งด้วย ล้อแม็กเดิมโรงงานยาง Bridgestone นะครับ ดอกยางแน่นใช้ได้ยาวๆเลยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวมือเปิดโครเมียม บันไดขึ้นลงซ้ายขวาคิ้วโครเมียมให้รอบคันระบบห้ามเบรกได้มา ดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำฝาท้ายจัดให้เต็มระบบไฟเบรกดวงที่สามปัดฝนหลังอีซูซุ มิวเซเว่นช้อยตรงรุ่นเลยปลายท่อซิ่งด้วยสีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลยมา ดูที่ภายในอย่างเนียน คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กิโลคอนโซล สมบูรณ์สุดๆนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่ วิทยุ ดี วี ดี Pioneer เกียร์ออโต้ มีชิปล็อกสามารถจอดแปะได้มีปรีปรับแต่งเสียงให้ด้วย เบาะหนังสีดำด้ายแดง ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด มีจอกลาง แอร์ราวเย็นทั่วห้องโดยสารเบาะแถว สาม สามารถปรับพับได้ ขนของได้อเนกประสงค์สุดๆ มาที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห อย่างเนียนเลยน็อตฝากระโปรง แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลยเพจเดิม เลเวลที่แก้มอยู่ให้ครบเลย อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติก สมบูรณ์สุดๆ มาพร้อมกับปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วยแบตอาร์เมรอนด้วยนะครับ ใครมองหารถ พี พี วี ไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลยเอาไปที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบหก บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่าง หก เดือนยังไม่พอซื้อเงินสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยสำหรับลูกค้าเครดิตดี เหลือเงินกลับบ้านไปด้วย หนึ่งแสน ประมาณนี้